ผมจรรอนแรมจากลุ่มน้ำมูล ทิ้งกลิ่นดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดิน เอาเสียงสวรรค์สร้างสรรค์ด้านศิลปิน เป็นนักร้องลูกทุ่งพลัดถิ่น หากินอยู่กับเสียงเพลง ขอแฟนเห็นใจผมด้วยสักคน ไอ้หนุ่มหน้ามนนักร้องคนจนจะกล่อมบรรเลง ยามไหนมีรักสุขนักเมื่อรับฟังเพลง จะกล่อมขวัญแม่สาวแก้มเปล่ง ร้องเพลงเบาๆข้างหู เพลงนี้ผมร้องจากใจฝากมา จากหนุ่มลูกทุ่งท้องนา พี่ป้าน้าอาช่วยโปรดอุ้มชู ลูกทุ่งคนยาก ฝากให้คุณอุ้มชู หากเธอเปลี่ยวใจไร้คู่เถิดยอดพระทูฟังเพลงหวานหวาน เสียงเพลงมันเลงขับกล่อมยามเหงา ผิวแววแผ่วเบา แม้ยามคุณเศร้าก็จงชื่นบาน ยามไหนมนมอง จะร้องกล่อมควันดวงมาน ฝากเพลงลอยตามลมถึงบ้าน หลับฝันถึงผมสักนิด วาซาน ฝากสนธิสมมาตรด้วยนะจ๊ะ วาซาน